ค่ะร้านมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าเซตนี้มีทั้งหมด แปด เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า เหล็ก เอส ยู พี เก้า คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะลูกค้า ค่ะสังเกตได้ว่าแม่ค้าจะไม่ค่อยรีวิวตัดกระดาษหรือว่าฟันไม้นะคะ เพราะว่าถ้ารีวิว คลิปมันจะยาวแล้วก็ตัดต่อยากมากค่ะลูกค้า เพราะว่าคลิปของแม่ค้าแต่ละคลิปจะไม่เกิน ห้า นาทีค่ะลูกค้า แต่รับประกันความคมความสวยตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สองนะคะ ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดห้า นิ้วค่ะลูกค้า ค่ะ พกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้นะคะ เหมาะมือมากเล่มนี้ ค่ะ ฟันไม้ได้ค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่สองราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สามความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดหก นิ้วค่ะลูกค้า ใบมีดทิ้งผิวไฟ ช่างตีผิวไฟได้เรียบสวยงามมากนะคะลูกค้า เล่มที่สามความยาว เล่มที่สามราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่สี่ความยาวของใบมีด สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะลูกค้า ทรงสวยนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ เล่มที่สี่ ค่ะ เล่มที่ห้าจะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะลูกค้า ค่ะ ความยาวของใบมีด สิบจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดหก นิ้วค่ะ สวยงามนะคะ ใบมีดขัดขาวค่ะ เล่มที่ห้า ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะ เล่มที่หกนะคะ เล่มที่หก ความยาวของใบมีด สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมาก เล่มนี้ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่เจ็ด เป็นโบวี่ทิ้งผิวไฟนะคะ ตัวด้ามทำจากไม้พยุงดำนะคะ ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า เล่มนี้สวยมาก ใครได้ไปคุ้มสุดๆ รับประกันความคมของใบมีด งานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า ค่ะ เล่มที่เจ็ด ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่แปด ความยาวของใบมีด สิบสองจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สันหนา หกจุดห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงลายสวย ใช้งานหนักได้สบายเลยนะคะ งานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้าไม่ต้องห่วง รับประกันความคมของใบมีดนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด ยี่สิบ วันนะคะ รับประกันเฉพาะใบมีดรับเคลมหนึ่งครั้งเท่านั้น สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยจ้า สวยตรงปกแน่นอนจ้า